สวัสดีค่ะทุกคน Hoi zusammen. Heute Schnell zeige wieder kleine Garten Nähe Haus. มาพาชมสวนจ้ะทุกคน นี่แดดเริ่มคล้อยแหละ นี่จ้ะสวนน้อยๆเนาะสวนน้อยๆ <laughs> ก็มีความสุขเท่าที่เราหาได้นะคะ สวนน้อยๆก็มีความสุขได้ นี่จ้ะทุกคน Jung Papaya Pflanze มะละกอจ้ะปลูกใส่กระถางไว้ก่อน แล้วก็ไม้ประดับนิดหน่อย Sicher schön Pflanze nur zum Schauen nicht essen. นี่จ้ะปลูกผสมประสานรวมไป นี่จ้ะมีทั้งอาหารตาอาหาร อาหารท้องจ้ะ <laughs> โกศลก็กินได้นะ นี่จ้ะโน่นนิดหน่อยจ้ะทุกคน พอนั่งดูเพลินๆ Schmuckpflanze นี่มังกรลิ้นมังกรทอง ใช่ไหม อันนี้ก็เรียกอะไรนะ บัวโขด นี่ก็จะเป็นตะลิงปิงนะคะ นี่ต้นตะลิงปิง นี่ก็หมอนจ้ะใบหมอน แล้วก็สาบเสือใบ หูสาบเสือ ใช่ไหมเรียกผิดเรียกถูกขอโทษนะคะทุกคน <laughs> นี่เตยเตยอะไรเตยด่างปะนี่จ้ะทุกคนแล้วก็จะมีผักกระแยงใส่ต้มปลาช่อนเนาะปลาขอหอมๆอันนี้ต้นมะเขือขนหรือมะอึหรือเปล่าเขาเรียก อันนี้มีเรียกอะไรอะผักชีลาวผักชีลาวช้างผักกูดปลูกใส่กระถางถังพลาสติกจ้ะเก็บมาจากหาดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยมันใช้ทนดิอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นผักแว่นหรือเปล่ามันขึ้นริมทางนี่น่าจะเป็นผักแว่นนั่นแหละใบเหมือนมาก นี่ก็จะเป็น หน่อไม้ฝรั่งออกดอกมา 2-3 รอบแล้วนะ แต่ไม่ยอมติดลูก ปล่อยก่อน นี่จ้ะ ดอก นี่ วันนี้ก็ตัดแต่งกิ่งละมุด ให้เขาเป็นทรงพุ่มจ้ะ ละมุด ละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟ <laughs> ปลูกอย่างละนิดละหน่อย อันนี้น่าจะเป็นมะเขืออ้อล้อหรือเปล่า <laughs> ถ้าสุภาพหน่อยเนาะ นี่จ้ะ ดอกเทียน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ทำคล้ายๆแบบซุ้ม กล้วยช่วงนี้ก็ กำลังออกไล่เลี่ยกันนู่น กล้วยน้ำว้ายักษ์นี่ก็ อันนี้ต้นที่สองนะคะ น้ำว้ายักษ์ คือต้นจะสูงแล้วก็ หวีจะใหญ่ อันนี้สับปะรด ใหม่ๆเขาเริ่มออกลูก แต่พอนั่นไปไม่ออก ออกดอก แต่พอ นานๆไปไม่ออก หรือจะให้น้ำเยอะเกินไป Das ist ja Passionfrucht, aber keine Frucht momentan. Hat nur Blätter. ส่วนนี้ก็จะเป็นเผือกค่ะ เผือก นี่เผือกหอม สบู่ดำหรือสบู่เหล็กจ้ะ ด่างธรรมชาตินะคะ นี่ สวยมาก สวยๆ ผักแพว อันนี้แว่นอะไร แว่นเงินปะ <laughs> แต่กินได้นะคะ กินได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นสะเดานะคะทุกคน สะเดากลางดอนมาแตกใบอ่อนเป็นพุ่มเป็นพวงนี่จ้ะ ยังไม่เป็นพุ่มเลยนะ นี่ นี่สองต้น ต้นเล็กอีกต้นหนึ่ง นี่จะมีต้นเล็กอีก เล็กๆอีกต้นหนึ่ง ใบยะนาง นี่ ตัดออกแล้วก็ปรุงมาใหม่ ใบชะพลูนะคะทุกคน นี่จะเป็นใบชะพลู แล้วก็ลงมะละกอไปอีกค่ะ ลงหลายๆต้น จะต้องมีสักอันที่รอด อันนี้จะเป็นแขกดำนะคะ นี่ จริงๆก็คือเอาไว้ตำส้มตำ เขาบอกแขกดำมันจะกรอบอร่อย มะระก็ขึ้นๆอย่างนั้นแหละ ไม่ค่อยติดลูก ออกแต่ดอก ลูกออกมาก็เน่า นี่ก็ลงอีกจ้ะ สองต้น มะละกอปะปายา นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งข้างๆบ้านนั่งเล่น รับลมเย็นๆเนาะ นี่จ้ะทุกคน นี่ แล้วก็เลี้ยงปลาเอาไว้กินไข่นก เออไข่นก ไข่นกว่ะ ไข่ยุง นี่จ้ะ ก็จะใช้แบบ เครื่องให้อาหารอัตโนมัติ <laughs> สับปะรด แตงโม นี่จ้ะทุกคน กล้วยยักษ์ ใหญ่โตมโหฬารจ้ะ นี่ นู่น ออกหวีแล้วนะคะ Riesige Banane. อ้าว ดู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  นู่นจ้ะ ใหญ่โตมโหฬาร นู่น แล้วก็ลงถั่วฝักยาวจ้ะทุกคน นี่ ถั่วฝักยาว Das ist lange Bohne. Diese. อันนี้ก็จะเป็นส้มนะคะ ต้นส้มเพาะกับเม็ด Diese Orange Bäume. Orange. อันนี้ก็จะมีแดด อันนี้โพด่างจ้ะ ข้างบนต้นสูงๆนี้ก็จะเป็นมะยมจ้ะทุกคน มันก็จะเป็นกล้วยหอมทอง นี่จ้ะ แล้วก็พริกไทย ไฟ ฝนไม่ตกหลายวันแล้วทุกคน แห้ง สับปะรด มันก็สับปะรด Ananas. Das ist junge Ananas. โอ้ เด็ด ผักหวานบ้าน นี่ก็ไม่ค่อยแตกสักเท่าไหร่ อันนี้ก็แตง อันนี้เป็นพันธุ์แตงขาวนะคะทุกคน Das ist Gurke, Wiesgurke. มันด่าง อยู่กับแตง แล้วนี่ก็กล้วยน้ำว้าจ้า นี่ เริ่มสุกแบ่งให้เพื่อนบ้านแล้วนะคะ แล้วก็แจกนกด้วย ต้องเอาไอ้ เขาเรียกอะไรอะตะข่ายมาครอบค่ะ นี่ ไอตอนเขาเริ่มสุกไม่ได้ครอบนะ ไอ้แมงวันทองน่ะชอบไปไข่ ตัดลงมาก็เลยต้องเอาครอบไว้ก่อน ไม่งั้นไม่ได้กินจ้ะ พี่มนก็จะตัดแบบนี้นะคะทุกคน แต่ไม่ตัดให้ขาด เพราะว่า จะให้หวีเขาติดอยู่อย่างนี้ก่อน ถ้าตัดขาดแล้วมัน สุกเร็วมาก นี่จ้ะ Also dieser Banana schon Anfang reif, aber ich nicht nehme ganz weg, weg dem. Wenn nehme ganz weg, ist schnell gelb, kann nicht so schnell essen. Darum lasse einfach hängen so und dann muss nicht so pressieren. Er reif langsam. Reif นี่จ้ะ เห็นไหมคะทุกคน สวยมาก ใหญ่ลูกสวย ยุงก็เยอะ นี่จ้ะ มีความสุขเนาะ ถึงสวนน้อยๆแต่ก็ได้กินนะคะทุกคน นี่ ซื้อก็ไม่ใช่ถูกๆนะ ถ้าไปซื้อเนี่ย ลูกใหญ่ๆหวีใหญ่ๆเนี่ย ประมาณ45-50เนี่ยต่อหวี แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า <laughs> ก็ ลงบ้างไม่ลงบ้างเนาะ นี่จ้ะ